บทที่9พุทธานุสติอิติวิโสพระควาอาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสกโตโลกวิทูนอนุตตโรปุริสธรรมะสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธพระควาตีบทที่10ธรรมานุสติสวาขาโตพระควาตาธโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปะณียโกปจจตังเวทุตพโพวิยูหิติบทที่1 1สังฆานุสาาตสิสุปฏิปันโนพระควาโตสาวกสังโค อุชูปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคสามีจีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคยาติทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสะบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโคอาวหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกลานิโยอนุตารังบุญะเขตตังโลกะสาติบทที่สิบสองสังกัตตวาสังกัตตวาพุทธ ระตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวะมะนุสาสนังพุทธะเตชัยนะโสตินาณสันตุปัทวาสเพยทุกขาอุปสะเมตุเตสกัตวาธรรมะระตนังโสทะถังอุตตมังวรังปริธลาหูปัสหูปัะไมยะ นังรรมเตนะเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสพเพพยาอุปะสะเมตุเตสักตกกตวาสังขระตนัง <c oughs> โหสัทังอุตมะวรางอาหูในยังป้าหูในเยอป้าหูในยังสังฆเตเชนะโสธินานัสสัตตุปัทวา สัพเพโรคาวูวปะสะเมนตุเตบทสวดที่สิามพระคาถาชินาบัญชรชยาสนากะตาพุทธาเชตวามารังสวามหังสัตุสัจจาสพังราชังเยปวิสุนาปวิสุนาราสภากันหังกร,ราทัสโย พุทธาอัถวีสตินายกาสัพเพปฏิิตาไมยห่งมันทะเตเกเต,เตมุนิส,สราสีเซปติทิตโตไมยหัางพุทธโธธรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิทิตโตไมยหัางอุเรสัมภคุนาการโรหะทะเยเมอาอนุโรโทร ซาเรบุตโตอาจ,จัทักคีเนโกธันโยปฏิข้าผ้าปะสมิงโมคลาลานโนจาวามมาเกทักคีเนสวาเนไมหังอาสุ้งอน,นันทะราหูลาตัสโปจะมาหานาโทสุภาสุ้งวามาโซกัดเกเกสโตปิทิ พาคาสมิงสุริโยวาปังกะโรนัสิโรสริสัมปันโนโซพิโกโตมุนิปุงพะวาวกะกุมาระก,กะสะโปเทโรมาหิมาเฮซิจิจตตาทวโะกะโซไมหัง่งทวะเนนิจจังปฏิธาสิคุนากะโรบุญโนอัก อังคุลิมาโรจะอุป,ปาลีนันทะสีวลีเตราปจ,จะอิเมชาตาณลาเตติลาติร,ตรกะกามะมะสาเสสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเชราชิตะวันโตชิโนรรสาชะลันตาสีลาเตเชนะ อังขามังเซสูนติตาตาระนังปุปรโตอาสีทักคีเนเมเต,เตสุต,ตะกังทังคัทงชักคังปัจชโตอาสีวาเมอังคุริมาลักังขันธโมระปริปัจจานาอนานาติยะสุตตะกัง อากาเซชนะนังอาสิเซซาปาราภะกระสันทิตาชินานานาวะประสงยุตตาสัตตปากะระลังกตาวาตาปิตาชิสันชาตาฮาริห์พาหิรันธะตุปัตถวาอะกาเซเซซาวินายังยันตุ อนันตชินาเตชะซาวาสโตเมจักิจเจนะสัทธาสัมพุทธะปัญชะเรชนะปัชชระมัดมัดนิวิหารันติมหิตะเลสัทธาปารินตุมังสะเพตะเตหมหาปุริสาสธาอิกเจวะมันโตสุขุโตสุรโค ชินานุทาเวนะชิตุปัทโวกธรรมา,น,า,านุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตราโยสันธรรมานุภาวะปาลิตุระจะราชิจะรามิชินะปัจจะปัจชะเรติ